ครับก็ตอนนี้ 7:59 นาทีนะครับ เจนี เข้าเซเว่นครับซื้อน้ำมาถวายหลวงตาสาธุอนุโมทนาบุญนะครับผู้กองบุญกองนะครับ สาธุสาธุนะครับ อ่ะตะลง จับหยิบน้ำหลวงตา อ่ะนะครับหลวงตาท่าน รับน้ำให้จากเจนีครับสาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันครับผม นะครับ ก็ให้เจนีรอถวายน้ำหลวงตาเป็นช่วงๆนะครับเพราะว่า <coughs> ช่วงนี้ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับอีกสักหน่อยนี่จะร้อนมากนะครับไปหาช่วงบ่ายๆจะร้อนมากๆเลย นะครับในช่วงนี้หลวงตาท่าน จะไม่ฉันน้ำเย็นนะครับเนาะก็เลยให้เจนี ถวายน้ำแบบไม่เย็นนะครับเพราะว่าถามพี่ประจินเนาะท่าน เจ็บคอนะครับท่านไม่ ฉันน้ำเย็นนะครับก็เลย เอาน้ำแบบไม่เย็นนะครับมาถวายท่านนะครับสาธุอนุโมทนาบุญ นะครับกับเจนี่นะครับกับผู้กองบุญกองแล้วก็ทุกคนทุกท่านนะครับ บุญด้วยกันนะครับผม